สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อย เป็นดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่เป็นดวงประจำวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคม 2563 นะช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวหลายๆท่านก็ไม่ได้ทำงานวันหยุดก็ขอให้มีความสุขนะคะ ส่วนท่านที่ยังต้องทำงานอยู่ค้าขายนะยังต้องเคลียร์งานนู่นนี่นั่นก็เป็นกำลังใจให้นะยังมีเรื่องของการงานการเงินมาให้ได้รับชมกันนะคะ สีมงคล <coughs> ขออภัยค่ะอุ้ยเริ่มต้นก็ไอเลยทันที สีมงคลประจำวันนี้ค่ะ วันเสาร์นะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักใช้สีชมพูนะคะ เสริมดวงเรื่องของการงานความสำเร็จใช้สีดำกับสีน้ำตาล เสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภใช้ฟ้ากับน้ำเงินนะคะ หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะในวันนี้ มาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์กันก่อน คนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้นะคะในเรื่องของการงานถือว่าค่อนข้างที่จะดีใช้คำว่าดีเลยทีเดียว แต่ว่ามันเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคุณที่ผ่านมา ความสำเร็จที่รอคอยข่าวดีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงาน การเริ่มต้นทำอะไรต่างๆที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตเราให้งานเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ความสำเร็จนะคะ มันจะมาจากสิ่งที่คุณได้ทำมาทั้งหมด คือเหมือนกับเราทุ่มเททำงานมาวันนี้เรา ค่อยยังชั่ว หายเหนื่อยนะคะ เรื่องดีๆเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตามการกระทำของเราในขณะเดียวกันโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆเข้ามาก็เปิดใจรับไว้ด้วยนะ ทุกอย่างกำลังจะก้าวไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงาน ในขณะเดียวกันสำหรับบางท่าน คุณอาจจะต้องมาใคร่ครวญในอดีตที่ผ่านมานะคะคุณทำดีพอหรือยังในเรื่องของการงาน ทุ่มเทมากพอไหม มีงานไหนที่ยังบกพร่อง งานไหนที่ยังคั่งค้างอยู่ ให้หยิบให้จับเอามาเคลียร์ นะคะ บางท่านสมมติว่าวันนี้วันหยุดของคุณ แต่ว่า อาจจะต้องเป็นวันที่คุณต้องนำเรื่องงานนู่นงานนี่มาเคลียร์มาสะสางให้มันเรียบร้อย แต่โดยรวมแล้วราบรื่น เรื่องของการเงิน เงินเป็นเงินที่มาจากการทำงาน ทำเยอะได้เยอะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเงินคุณจะได้มาจากการทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย ก็ถือว่าดีนะคะ ความรักคนโสดก็หงอยๆหน่อย <laughs> หงอยๆเหงาๆ มันเหมือนกับบางทีเราอยากคุยกับใครสักคนก็เหมือนไม่มีใครว่าง อยากคุยกับใครสักคนก็ดูเหมือนเงียบเงียบนิ่งๆ ไม่ได้คุยกับคนที่เราชอบ ก็เหงานิดนึง เอาเป็นว่าเราก็หาอะไรสนุกสนุกทำนะคะส่วนคนมีแฟนเหงาเหมือนกันแฟนไม่มีเวลาให้มันเป็นวันหยุดนะทำไมไม่เวลาให้เขาอาจจะยุ่งหรือบางทีอยู่ไกลเกินไป มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้อาจจะไม่พออกพอใจกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ก็ต้องมองในแง่ดีหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่านะคะอย่าไปหมกมุ่นฟุ้งซ่านกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้มันมากจนเกินไปก็มองในแง่ดีไว้ก่อนว่าโอเคนะรักกันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 2015 2015 โอเคคนเกิดวันอาทิตย์เรียบร้อยแล้ว คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคของคุณนะคะ25ค่ะ25เรื่องของการงานวันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างต้องทำต้องจัดสรรเวลาดีๆใช้คำว่างานล้นมือก็ได้มันเหมือนกับเรื่องนี้ก็ต้องจัดการเรื่องนี้ก็ต้องเคลียร์ต้องทำมันอาจจะไม่ถึงกับราบรื่นแต่ว่าคุณต้องบริหารจัดการเวลาจัดลำดับความสำคัญของงานนะทำให้เป็นวางแผนให้เป็นระบบเลยนะคะวันนี้คุณต้องทำอะไรบ้างเซตเวลาต้องอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยคือมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นมากขึ้น มันอาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ต้องประคับประคองให้ดีนะในเรื่องของการงานวันนี้แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาใหญ่นะแค่แบบว่าระวังงานไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะส่วน การเงิน ก็มีปัญหาให้ต้องจัดการบ้างมันเหมือนกับเราต้องลุยต้องรุกต้องวางแผนจัดการบริหารการเงินดีๆมันจะมีรายจ่ายบางอย่างที่ทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจไม่พอใจทำไมอันนี้ต้องจ่ายทำไมต้องอย่างง้นอย่างนี้คือเหนื่อยพอสมควรในเรื่องการเงินก็ต้องพยายามนะคะก็ต้องพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไป ความรักคนโสดน่าจะพิจารณาใครบางคนอยู่ นะอาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยบ้าง <coughs> แต่ตัวคุณเองแม่หมอมองว่าคุณไม่ค่อยสนใจอ่ะยังไม่โอเคเท่าไหร่กับคนที่ทักมาหรือกับคนที่มาคุยกับเรารู้สึกว่าดูไปเรื่อยๆไม่อยากที่จะโฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่นะไม่ดีก็ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคบอะค่ะเรารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าจะคบใครสักคนถ้ามันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็อยากคบดีกว่านะคุณจะมีมุมมองไปในทิศทางนั้นมากกว่าหรือบางท่านคนโสดบางจันบางท่านก็ เราสนใจหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองดีกว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมนะคะส่วนคนมีแฟนความสัมพันธ์คุณค่อนข้างจะนิ่ง มันยังไม่ได้มั่นคงมากนะมันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างบ้างมีทะเลาะกันบ้างมีปากเสียงกันบ้างยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะมันอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยดูกันไปนานหน่อยนะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันก้าวต่อไปได้บางท่านอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เหมือนกับลังเล ก็ต้องดูใจกันไปก่อนนะคะ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณ 10165 10165 คนเกิดวันอังคารคุณมีปัญหาหนักมากในเรื่องของการงานกับการเงินนะหนักมากคำว่าหนักมากของหมอคือ <laughs> เราค่อนข้างเครียดคิดมากคือต้องบอกว่าสถานการณ์คนเกิดวันอังคารแต่ละท่านเนี่ยจะแตกต่างกันไป นะบางท่านนะอาจจะหนักมากหน่อยบางท่านก็แค่เครียดกดดันบางท่านแค่ไม่สบายใจนะคะบางท่านก็เบาๆเลยก็คือรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคาดคิดนะแต่ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามแต่ค่ะคนเกิดวันอังคารมีไพ่พระขึ้นมาด้วยต่อให้คุณมี10ดาบมี The Tower ไม่ต้องกังวลมีไพ่พระขึ้นมาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะในเรื่องการงานหลายสิ่งไม่เป็นอย่างที่คุณคิดสิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้มันอาจจะช้าหรือมันอาจจะยังไม่ได้นะคะค้าขายนะวันนี้ต้องบอกว่ายอดนี่หดมากไม่เป็นอย่างที่คิดเลยนะบางทีหยุดพักซะดีกว่านะคะพักผ่อนเราจะได้ไม่เครียดเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องงานไม่ต้องคาดหวังอะไรแค่ประคองตัว ถ้ามีปัญหาอะไรหนักๆมานะคะ ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะรีบโทรรีบติดต่อขอความช่วยเหลือเลยนะคุณจะมีคำแนะนำดีๆเข้ามาแล้วก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้การเงินอาจจะมีรายจ่ายที่เราไม่คาดคิดเสียเงินเยอะ <laughs> คนเกิดวันอังคารเสียเงินเยอะนะคะแล้วก็คือต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเงินก้อนเงินที่คุณไม่คิดว่าคุณจะเสียน่ะนึกออกไหมคุณอาจจะคิดแบบก้ำกึ่งว่าเอ๊ะคุณจะซื้ออันนี้ดีไหมแต่กลายเป็นว่าอาจจะต้องได้ซื้อต้องเสียเงินแล้วเราต้องมารัดเข็มขัดเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆในเรื่องการเงินนะคะคนเกิดวันอังคารแผนสำรองค่ะ1 2 3ถ้าคุณจ่ายตรงนี้ไปคุณจะเอาเงินที่ไหนมาใช้คุณจะวางแผนยังไงต้องให้เรียบร้อยแต่ในขณะเดียวกันหลายๆท่านถ้าสมมติว่ามีปัญหาจริงๆผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้อาวุโสคนแก่นะไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเราในทิศทางไหนนะคะก็ให้คอยให้คำแนะนำให้ <coughs> ความช่วยเหลืออยู่แล้วก็ในขณะเดียวกัน ไม่ว่าจะเจอร้ายแรงมากน้อยแค่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลบุญที่คุณเคยทำมานะคะจะช่วยแบ่งเบาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะคะทำดีมากๆแล้วทุกอย่างจะดี ความรักแน่นอนไพ่พระขึ้นมาคนโสดอยู่เฉยๆดีกว่านะวันนี้ไม่ต้องสนใจอะไรใครคุณสนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรือชีวิตส่วนตัวหรืออยู่คนเดียวของเราดีกว่านะคะไม่ต้องวุ่นวายกับใครนะวันนี้ <laughs> คนโสดแล้วบางทีอ่ะคุณไม่อยากวุ่นวายกับใครด้วยไม่อยากคุยกับใครฉันอยู่ของฉันดีกว่าอ่านหนังสือนะคะไปเรื่อยๆอยู่กับตัวเองส่วนคนมีแฟนแน่นอนพอเป็นไพ่พระไม่ ไม่คืบหน้าไม่หวือหวา คือบางท่านถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากันมาก่อนนะกับแฟนมีทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะวันนี้ก็อาจจะนิ่งๆเงียบๆนะต่างฝ่ายต่างใคร่ครวญดีกว่ายังไม่ต้องไปคิดว่าอุ้ยฉันจะต้องมารีบคุยรีบเคลียร์อาจจะไม่ต้องขนาดนั้น อยู่กับตัวเองให้เขาได้มีเวลาคิดเราก็มีเวลาคิดนะคะเพื่อที่จะหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาซึ่งคุณจะเจอวิธีแก้ไขปัญหาแน่นอนแต่เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องตั้งสติดีๆด้วยนะคะหวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณ 8112 8112 ในเรื่องของการงานค่อนข้างติดติดขัดขัดมันเหมือนกับว่าจะทำอะไรก็ดู <laughs> คือด้วยความที่พอมันเป็นวันหยุดนะแม่หมอเห็นไพ่แล้วรู้เลยเพราะด้วยความที่มันเป็นวันหยุด แต่คุณอ่ะคุณไม่หยุดคุณทำงานแต่พอคุณจะไปติดต่อประสานงานกับหน่วยงานโน่นจะไปธนาคารจะไปเอาเงินเข้าจะอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูเหมือนกับว่ามันติดติดขัดขัดเพราะว่าอาจจะด้วยหน่วยงานที่เราต้องไปติดต่อประสานงานเขาหยุดประมาณเนี้ยนะหรือบางทีอาจจะเป็นด้วยตัวคุณเองคุณอาจจะวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่ต้องอดทนแล้วก็ประคองตัวอย่างเดียวค่ะวันนี้ในเรื่องการงานทำเท่าที่เราทำได้มีปัญหาก็แก้ไขเท่าที่จะทำได้ถ้าสมมติว่ามีปัญหาไหนที่มันติดขัดยังแก้ไม่ได้เราปล่อยไปก่อน นะรอพรุ่งนี้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันมะรืนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คงจะดีขึ้นนะคะ คิดในแง่ดีนะอย่าไปทำให้ตัวเองต้องแบบว่าต้องทุกข์ใจมากมากจนเกินไป มันจะมีวันดีวันไม่ดีนะคะ การเงินยังพอประคองได้อยู่เหมือนกับว่า มีการทำบัญชีนะรายรับรายจ่ายนะคะประคองตัวได้ค่อนข้างดีหรือต่อให้มันมีรายจ่ายที่มากเกินกว่าปกติคุณเองคุณก็สามารถที่จะแบบว่า <laughs> ไปหามาจ่ายได้หรือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคได้มันเหมือนกับว่าต่อให้คุณวางแผนไว้คุณจะจ่ายเท่านี้เท่านี้แต่ถ้าสมมติมันเกินไปบ้างคุณก็มีวิธีที่จะจัดการให้มันกลับมาลงตัวได้แต่ก็ถ้าจะให้แนะนำ เอาให้มันตามแผนที่วางไว้ดีกว่านะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาเนาะ ความรักค่ะดีมากคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจมีโอกาสได้คุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบคุณอยากคุยกับเขาคุณจะได้คุยกับเขานะคะวันนี้ เจอคนถูกใจแต่การจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนต้องดูกันไปในระยะยาวนะส่วนคนมีแฟนรักกันดีมีปัญหากันมาก่อนหน้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งวันนี้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจมีโอกาสได้มาคืนดีกลับมารักมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะถือว่าดีมากๆ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลข <coughs> ขออภัยค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ897 897นะคะ ในเรื่องของการงาน วันนี้เหนื่อย <laughs> เหนื่อยทั้งที่คนอื่นเขาหยุดกันแต่คุณเหนื่อยนะคะ มีเรื่องต้องทำเยอะแยะปัญหาก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคมาจัดการได้อยู่หมัดจัดการได้อยู่มือคุณสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปแบบ อย่างราบรื่นได้ด้วยความมั่นคงแข็งแกร่งความอดทนสติปัญญาของคุณมีพร้อมนะคะเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยแค่นั้นเองการเงิน ก็ค่อนข้างกดดันนะก็คิดเยอะค่ะคิดว่าเอ๊ะอนาคตเงินจะพอใช้ไหมมันอันนี้จ่ายยังไงอันนั้นก็ต้องจ่ายโอ้ยฉันเครียดจังเลยนอนไม่หลับไม่ต้องคิดมากคิดในแง่มุมที่ดีก่อนแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆหาวิธีถ้าสมมุติว่าคือเรารอเนี่ยวันนี้เรารู้ว่า12นะคะเสาร์12ธันวาคมฉันต้องเครียดเรื่องเงินแน่ๆเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าแล้วก็ ว่าวันนี้จะจ่ายเท่าไหร่จะเก็บเงินอะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยวางแผนดีๆแล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดมันละเพราะฉันวางแผนเอาไว้แล้วฉันเตรียมทางหนีทีไล่ก็ไม่ต้องไปกังวลใจนะปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที ความรักค่อนข้างนิ่งคนโสดก็ยังดูเหมือนกับก็ดูอยู่นะอาจจะมีคนมาคุยคุณก็ไม่ค่อยสนใจแม่หมอมองว่าคุณสนใจในเรื่องของการทำงานสนใจในเรื่องของการเงินการสร้างเนื้อสร้างตัวของเรามากกว่าสนใจเรื่องความมั่นคงในชีวิตในวันนี้นะคะมากกว่าที่จะสนใจเรื่องความรักปล่อยผ่าน คนมีแฟน ความสัมพันธ์ยังมั่นคงดีอยู่บางท่านอาจจะค่อนข้างคิดมากกังวลใจอุ้ยมันจะรอดไหมจะไปได้หรือเปล่ามันไม่หวานเลยไม่โรแมนติกแฟนไม่มีเวลาให้ไม่ต้องคิดมากก็หาเงินแต่งงานกันอยู่นะคะ เราต้องช่วยกันหาเงินซื้อบ้านซื้อรถแต่งงานสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตก่อนนะคะก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันนะแล้วก็มีอะไรค่อยๆคุยกันเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ710 710ค่ะเรื่องของการงานวันนี้คนเกิดวันศุกร์วันนี้อาจจะต้องออกนอกพื้นที่ต้องเดินทางนู่นนี่นั่นเหนื่อยนะคะมีเรื่องโน้นต้องจัดการเรื่องนี้ต้องจัดการแต่ว่าความสำเร็จก็รอคุณอยู่เพราะฉะนั้นอดทนไว้ก่อนนะคะมีปัญหาอะไรมาก็จัดการไปต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องอดทนฝ่าฟันแล้วทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จคือมันไม่เสียแรงเปล่าคุณไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอนทำไปเถอะนะแต่อาจจะ มีเรื่องต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับรถรายานพาหนะบ้างนะคะแต่ก็ถือว่าดี การเงินนี้ดีมากนะคะ เงินเข้าก็เยอะแต่เงินออกก็อาจจะเยอะหน่อยนะเงินออกไปในทิศทางไหนบ้างครอบครัวค่ะนะจ่ายเพื่อครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานบริวารก็มีความสุขกันไปมีเงินจ่ายก็จ่ายไปเลยนะคะคนเกิดวันศุกร์ไม่เดือดร้อนค่ะวันนี้เงินเข้าเยอะนะคะ ความรักคนโสด น่าจะมีคนที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะอาจจะมาจากช่วงครั้งเดินทางช่วงรวมญาติหรืออะไรก็ตามแต่ว่าคุณเองแม่หมอมองว่าคุณเฉยๆอ่ะพอใจไหมพอใจก็อาจจะชอบอยู่นะแต่ว่ายังอยากที่จะแบบว่าดูดูคุยคุยไปบางคนนะอาจจะมีคนที่แบบว่าเข้ามาคุยกับคุณอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเนาะพ่อม่ายอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ก็คุยไปเรื่อยๆก็แล้วกัน คนมีแฟนถือว่ารักกันดีมีปัญหาอะไรก็ตามแต่มันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาที่คู่อื่นๆเขาก็มีอะค่ะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องสนใจมันก็ได้ก็แค่แบบว่าพยายามประคับประคองไปคุยได้ก็คุยเคลียร์ได้ก็เคลียร์เคลียร์ไม่ได้ก็ทำลืมๆไปบ้างมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบว่าจะต้องมาทำให้มันใหญ่โตนะก็เพราะฉะนั้นประคับประคองไปดูแลเอาใจใส่กันดีๆนะคะ คนเกิดวันเสาร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ133 133 เรื่องของการงานนะถือว่าวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน <coughs> บางท่านจากที่เราเคยทำงานนี้อยู่อาจจะแบบว่าโอเควันนี้อาจจะได้ไปทำอีกแบบนึงนะคะหรือบางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางท่านจะรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเคยทำมาตลอดอาจจะต้องแบบว่ารื้อทำใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอาจจะมีจุดเปลี่ยนบางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องเรียกได้ว่าอาจจะมีความเครียดมีความกดดันว่าเอ๊ะตกลงแบบนี้มันไม่ใช่แต่แบบนี้มันไม่ดีเหรออะไรแบบเนี้ยนะคะต้องบอกว่าเครียดพอสมควร <laughs> เพราะบางอย่างเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ บางทีทำมาทั้งหมดอาจจะต้องแบบ ปล่อยไปหรือบางท่านค้าขายทำมานานวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่จะต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันจะทำต่อไหมเนี่ยมันจะคุ้มที่จะทำต่อหรือเปล่าก็เป็นวันที่ต้องใช้ความคิดต้องใช้ความอดทนแล้วก็พยายามมองในแง่มุมที่ดีว่าไม่ว่าอะไรก็ตามแต่การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปให้ได้นะคะ การเงินไม่มีปัญหาวันนี้ถือว่าดีแล้วก็ดูแลได้ดีนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วตัวเราเองเราก็จัดการการเงินค่อนข้างดีมีความมั่นคงในเรื่องการเงินดีวันนี้ค่ะ ความรักไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่คนโสดก็ดูเหมือนเรื่องราวเก่าๆก็มาวนเวียนคุณอีกแล้วนะเรื่องเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วมันแวบเข้ามาในใจอีกแล้วทำให้คุณรู้สึก เหงาเศร้าสร้อยกับบรรยากาศนะก็ต้องประคับประคองตัวเองนะคะต้องดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองนะคะคนโสดรักตัวเองให้มากๆด้วย ส่วนคนมีแฟนอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันอยู่ต้องระมัดระวังอารมณ์งอนน้อยใจแล้วก็ใส่อารมณ์แล้วก็ใช้คำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมใช้คำพูดคำจาที่รุนแรงกับแฟนเกินเหตุเกินเบอร์แล้วจะทำให้แบบว่าการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องเล็กๆนะคะกลายเป็นขยายใหญ่โตนะทำให้แบบว่าต้องมีปัญหาในความสัมพันธ์อันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเราประคับประคองควบคุมอารมณ์ของเรานะเรื่องบางทีแฟนก็ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราหรอกแต่เราก็ต้องพยายามเข้าใจเขาพยายามเบาๆลงเบาๆลงแล้วก็เงียบๆไว้นะคะไม่ได้ดั่งใจก็เงียบไม่ต้องไปสวนไม่ต้องไปพูดคำที่มันรุนแรงทำร้ายจิตใจกันโดยอารมณ์อะค่ะคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะว่าแรงใส่เขาหรอกจะพูดแรงๆหรอกแต่บางทีอารมณ์มันพาไปอันนี้ต้องควบคุมให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันบานปลายนะฝากคนเกิดวันเสาร์ไว้ เรียบร้อยแล้วนะดวงคนเกิดทั้ง7วันประจำวันเสาร์ที่12ธันวาคม2563เป็นกำลังใจให้ทุกท่านพรุ่งนี้กลับมาเช็คดวงกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ